ดาว บอกความจริงพี่มาเถอะนะ แม่ดาวกดดันดาวใช่ไหม
นางดาว พูดมาเลย แกเอาเงินไปใช้อะไรเอาเงินไปทำเรียมตำบอลที่ไหนยังไงอะพูดมาเลยแต่อย่าลากฉันไปเกี่ยวใช่ไหม
คนที่ระยำน่ะคือแกต่างหาก ฉันรู้จักแกมาตั้งแต่เด็กเราอยู่หมู่บ้านเดียวกัน แกมันตัวตึงประจำหมู่บ้านอยู่แล้วนี่ มีผัวตั้งแต่อายุสิบห้า
หยุดพูดไปเลยนะอีดาหวัน ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
ตอนแกเป็นเมียพี่เทพแกก็แอบมีกิ๊กเป็นผู้ชายหมู่บ้านติดกันฉันบอกพี่เทพแล้วแต่พี่เทพไม่เชื่อเพราะตอนนั้นแกท้องอยู่ใครจะคิดว่าผู้หญิงท้องจะล่านแบบแก แกโชคดีที่ได้ผัวใหม่เป็นเศรษฐีแต่ก็ยังไม่ทิ้งสันดานเดิมแอบมีชู้
มึงกล้ามากนะอีดาหวันบุกมาบ้านกูหาว่ากูมีชู้ต่อหน้าผัวกูเนี่ย
แล้วมึงกล้าไหมล่ะเอาโทรศัพท์ให้ผัวมึงดูสิว่ามาตอนกลางวันเนี่ยมึงโทรหาใครบอกว่าคิดถึงอยากเจอแต่ก็เจอไม่ได้เพราะถูกลูกเลี้ยงจับตาดูอยู่อะ
ลูกเลี้ยง เลิกเหรอ
พ่อครับ คือว่า ผมเห็นน้าแสงหล้า เข้ามาลูดกับผู้ชายคนอื่นครับ
แสงหล้า นี่คุณสวมเขาให้ผมเหรอ
เรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมเลิกถึงไม่บอกใคร
เพราะดาวเองแหละจ้ะ ดาวเป็นคนลบคลิปที่พี่เลิกแอบถ่ายตอนที่แม่เข้าม่านรูด
แสงหล้ามันบีบให้ดาวทำใช่ไหม
ลุงยนให้อภัยแม่เถอะนะจ๊ะ จริงๆแล้วแม่ไม่ได้อยากมีชู้ แต่ว่าแม่โดนวางยาแล้วก็ถูกไอ้ผู้ชายคนนั้นมันแบล็กเมลถ่ายรูปตอนที่แม่โป๊ ส่วน เงินที่ดาวขอลุง ก็เพราะว่าต้องเอาไปให้มันจ้ะ
อย่างนางแสงหล้าเนี่ยนะจะโดนวางยาโอ้โหและแบบเนี้ยไม่ต้องใช้ยาเลยด้วยซ้ำแค่มีผู้ชายหน้าตาดีๆเข้ามาแกก็พร้อมเอานอบนหัวเนี่ยพุ่งเข้าหาแล้ว
ดาวลูก เงินสองแสนห้าที่ลุงโอนให้ดาว ดาวโอนไปให้ชู้ของแม่เขาใช่ไหมลูก
สองแสนห้านี่ มันเท่ากับที่แกจะจ้างช่างมาสร้างห้องน้ำให้หมอผาดนี่
ตอนนี้ผมกลับถึงหมู่บ้านนะครับได้ยินหมอผาด คุยกับคนที่ศาลเจ้าพ่อหัวไซว่า แสงหล้าโอนเงินให้สองแสนครับ เป็นค่าสร้างห้องน้ำ
ขนาดหมอผาดที่แกเคารพนับถือแกยังอมเงินหมอผาดได้ห้าหมื่นเลยเหรอ
ป้าแสงเอาเงินห้าหมื่นไปซื้อเสื้อผ้ากับกระเป๋านะคะ
แม่หลอกดาว แม่ไม่ได้ถูกแบล็กเมล
น้าแสงลามีชู้ พอถูกจับได้ก็หลอกดาวว่าที่ต้องยอมเนี่ยเพราะว่าโดนวางยา แถมยังโกหกดาวอีกว่า ถูกถ่ายรูปแบล็กเมล เพื่อให้ดาวเนี่ยมาบีบเงินจากพ่อน้าแสงหล้าที่ใจร้ายมากเลยนะ นอกจากทำร้ายพ่อผมแล้วเนี่ยยังทำร้ายลูกตัวเองได้ลงคอ
ผมจะเลิกกับคุณ
ฉันไม่เลิก คุณสัญญากับอัฐิหัวฉันเอาไว้ว่าจะดูแลฉันไปจนตายแล้วก็ห้ามทิ้งฉันเด็ดขาด
ผมไม่ให้คุณลำบากหรอกนะผมจะทิ้งเงินไว้ให้คุณห้าล้าน
ร้อยล้านฉันก็ไม่เอาฉันจะอยู่ที่นี่คุณต้องดูแลฉันทำหน้าที่แทนผัวฉันที่ยอมตายแทนคุณ
แต่ผมไม่ได้รักคุณนะ
และคุณคิดว่าฉันรักคุณเหรอคุณสุริยน
BUGABOO INTER